ว่า จากกันไป ประสาคนเมืองเฟื่องฟูดูน้ำใจ ไผมาไผไป ไมตรี มีเพื่อนเนอ
อ่ากำลังเข้าสวนน้ำบาดาลกันนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง
อุโมงค์น้ำบาดาล
อ่ะอุโมงค์น้ำบาดาล
โอ้มีสองตัวเหรอ
โอ้อันนี้เป็นเมืองจำลอง
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับในส่วนนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับของสวนน้ำบาดาลเราครับ ซึ่งมีชื่อว่าแบบจำลองลักษณะภูมิประเทศครับ เราได้จำลองลักษณะภูมิประเทศต่างๆ ในหลาย ๆ สถานที่มาให้ท่านได้รับชมครับ สามารถขึ้นไปยืนบนทางต่างระดับได้ครับเพื่อรับชมแบบจำลองลักษณะภูมิประเทศของเราแบบใกล้ๆได้เลยนะ ในส่วนนี้ครับนอกจากเราจะจำลองลักษณะภูมิประเทศเรียบร้อยครับส่วนถัดไปที่อยู่ด้านในครับจะมีชื่อว่า
นี่ครับเป็นแบบจำลอง
น้ำบาดาล
การเกิดน้ำนะครับ ฝนตก ยินดีต้อนรับสู่อุโมงค์น้ำบาดาลเข้าไปดูซิ พับ วัฏจักรของน้ำ
ท่านทราบไหมครับว่าน้ำในโลกนี้ของ
เคมีออกไปนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีเหล่านี้นะคะ เดินทางไปตามทิศทางการไหลของน้ำเพื่อไปปนเปื้อนสู่บ่อน้ำบาดาลข้างเคียงได้ อีกอย่างนะคะการฝัง
จะดูว่าบริเวณนั้นมีมีน้ำหรือเปล่า
อ๋อ
นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่นักธรณีวิทยาค่ะใช้ในการสำรวจทางภาคสนาม เพื่อที่จะดูว่าอ่าบริเวณนั้นค่ะเป็นหินอะไรเหมาะกับการให้น้ำมากน้อยแค่ไหนเนื่องจากหินต่างชนิดกันก็จะมีคุณสมบัติการให้น้ำที่แตกต่างกันค่ะแล้วเราก็จะนำเครื่องมือตัวนี้ค่ะเครื่องสำรวจธรณีฟิสิกส์ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะดูว่าบริเวณนั้นมีชั้นน้ำกี่ชั้นต้องเจาะลงไปลึกแค่ไหนถึงจะได้น้ำบาดาล
อ๋อ
ครู่นี้ทุกๆท่านก็คงจะได้เห็นแล้วว่า โลกของเรานั้นมีลักษณะภูมิประเทศที่หลากหลาย โลกของเรานั้นประกอบไปด้วยน้ำถึงสองในสามส่วน น้ำในโลกประกอบไปด้วย น้ำฟ้าหรือน้ำในบรรยากาศที่อยู่ในรูปของไอน้ำ เมฆ หมอก เมื่อกลั่นตัวก็จะตกลงมาสู่พื้นดิน ในรูปของน้ำฝนหรือหิมะ กลายเป็นน้ำผิวดินอันได้แก่ แม่น้ำ ลำธาร ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเล และมหาสมุทร น้ำบางส่วนจะซึมลงสู่ใต้ดิน และถูกกักเก็บไว้ในชั้นดิน ชั้นหิน เป็นน้ำใต้ดิน หรือน้ำบาดาล ground water ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่มองไม่เห็น แต่เราสามารถพัฒนาขึ้นมาใช้ได้ อย่างเป็นรูปธรรม
ช่องว่างระหว่าง
ความสัมพันธ์ของน้ำทั้งสามชนิดนี้ เรียกว่าวัฏจักรของน้ำ ท่านทราบไหมครับว่าน้ำในโลกนี้กว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ดเป็นน้ำในทะเลและมหาสมุทรซึ่งเป็นน้ำเค็ม มีเพียงร้อยละสามเท่านั้นที่เป็นน้ำจืด ในร้อยละสามนี้เป็นน้ำแข็งที่ขั้วโลกและธารน้ำแข็งถึงร้อยละสองจุดสามเป็นน้ำใต้ดินร้อยละศูนย์จุดหกเก้าส่วนน้ำจืดในแม่น้ำและแหล่งน้ำผิวดินทั้งหลายที่เราเห็นกันอยู่คิดเป็นปริมาณน้ำเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของน้ำในโลกเท่านั้น รู้ไหมล่ะครับว่าน้ำใต้ดินเป็นน้ำจืดที่อยู่ในรูปของของเหลวที่มีปริมาณมากที่สุดบนโลก
แต่ละพัดนะคะก็จะไหลเนี่ยค่ะไหลไปตามช่อง